สวัสดีครับพี่น้องปากปาย พบกับผมอีกเช่นเคยครับสไตล์จารย์หอม พบกันตะวันหยุดครับ จังได้มีเวลาลงคลิป มื้อนี้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินครับ ก๋วยเตี๋ยวหมู แต่ว่าน้ำซุปใส่โครงไก่ครับตอนนี้กำลังต้มน้ำซุปอยู่ ใส่เครื่องไปเรียบร้อยจารย์หอมบ่ได้ถ่ายตอนใส่เครื่องครับ ต้มน้ำซุปเคี่ยวน้ำซุปให้เข้ากันครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ให้ไก่เปื่อย ให้หัวแครอทเปื่อย ช่วงที่รอไก่เปื่อยก็ เจียวน้ำมันหมูครับ เจียวเห็ดกระเทียมเจียว ช่วงที่รอไก่เปื่อยครับเจียวน้ำมันหมู นี่ครับ เจียวเห็ดกระเทียมเจียวครับใส่ก๋วยเตี๋ยว เจียวให้แห้งจังหน่อยครับ มันจะสิหอม เจียวไปเรื่อยๆครับ ครับหน้าตา ครับหลังจากหมูกรอบแล้วก็เอามาเจียวกระเทียมครับเจียวใส่กระเทียม ครับหน้าตา เจียวไปเรื่อยครับ เดี๋ยวน้ำมันหน่อยหนึ่ง
นี่ก็หอมแล้ว
แค่นี้ก็หอมแล้วครับพี่น้อง เห็ดกินเองครับเห็ดแบบง่ายๆ เมนูวันหยุดครับ คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ครับหน้าตากระเทียมเจียว ใส่กากหมู ครับหลังจากเจียวได้ที่เหลืองหอมแล้วก็ตักออกครับ ตักไว้รอใส่ก๋วยเตี๋ยว นี่ครับหน้าตา เจียวกระเทียมแล้วมาเบิ่งหม้อต้มนะครับ นี่ครับพี่น้องเปื่อยพอดีครับ ยกหม้อลงเตาพอดี นี่ครับหน้าตา ครับหลังจากเสร็จเรียบร้อยก็เบิ่งเครื่องปรุงของเราวัตถุดิบของเราครับก็มี นี่ครับกระเทียมเจียวปลาเส้น เส้นก๋วยเตี๋ยวหมูสับ นี่ครับพริกป่นน้ำตาล นี่ครับวัตถุดิบที่รอใส่ แนวใดมันสิแซ่บก็เติมลงไปครับพี่น้องใส่ลงไปเฮ็ดกินเองครับบ่ได้เฮ็ดขายเฮ็ดกินแบบง่ายๆ ครับแล้วเรียบร้อยก็รอเสิร์ฟครับตักใส่
ว่า <coughs> ที่ว่าเห็นรถหัวเหลืองๆไหม
นี่เป็นหม้อต้มที่จานเราเอามาอุ่นอีกรอบครับ
มันบ่ได้เฮ็ดขายเนาะมันเลยบ่มีแบบตักก๋วยเตี๋ยว
เออหอมขนาดครับพี่น้อง ต่อไปเป็นรายการปรุงครับ เทียมเจียวลงไป ปลาเจนลงไป
ที่เหลือก็ปรุงเองสิคะ ใครจะกินบ้างยายจะได้ทำให้เนี่ย
รายการปรุงครับ ครับพี่น้อง มักรสชาติกระปรุงครับ ตามด้วยปลาซินครับ ครับหน้าตาแล้วเรียบร้อยแล้วมันนี่ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมากินด้วยกันเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วก็สิได้จบคลิปเด้อบัดนี้ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ